สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยกับขายดีมากชาแนล108นะครับ คุณผู้ชมคงจะสงสัยใช่ไหมว่า เดือนนี้โปรเน็ตย้ายค่ายเบอร์เดิม เปิดเบอร์ใหม่และเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ในเดือนนี้มีโปรอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้สัญญาณของค่ายไหนก็ตามนะครับ และแน่นอนแหละว่าคุณผู้ชมย่อมต้องการใช้โปรเน็ตที่ลงแรง เพื่อใช้ในการท่องโลกโซเชียล ในแต่ละเครือข่ายนั้นอาจจะมีโปรเน็ตออกมาให้เราเลือกในการสมัครใช้งาน แล้วโปรเน็ตแบบไหนล่ะ จะเหมาะสม โดยวันนี้ผมมีโปรเน็ตที่น่าสนใจ และราคาไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ หากเทียบกับปริมาณเน็ตที่จ่ายให้ ซึ่งจะเป็นของค่าย AIS One to Call นะครับ กับโปร Fixxy 300 บาทต่อเดือน สาวกของค่าย AIS รีบสมัครด่วนเลยนะครับ กับโปรนี้ เราก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ โดยคุณผู้ชมจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 10 เมกนะครับ ไม่จำกัดปริมาณไม่ลดสปีด หากชอบในการโทรโปรนี้ก็ถือว่าเด็ดเลยละครับ โดยคุณผู้ชมจะได้โทรฟรีในเครือข่าย AIS ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในการโทรแต่ละครั้งก็จะไม่เกิน 30 นาทีนะครับ หากโทรเกิน ก็จะคิดนาทีละ 1.50 บาทนะครับ โทรนอกเครือข่ายไปเลยนะครับ จัดให้ไป 50 นาที ส่วนเกินก็จะคิด 1.50 บาทเช่นกันนะครับ พร้อมใช้งาน AIS Super Wi-Fi ไม่จำกัดเลยนะครับ ฟรีค่าบริการแอป YouTube Premium นาน 3 เดือนเลยนะครับ ฟรีไปเลยค่าบริการ Play Family นาน 6 เดือน ฟรีค่าบริการ Google One นาน 3 เดือนเลยนะครับ โดยในโปรนี้จะมีอายุใช้งานยาวๆเลยนะครับ ถึง 12 เดือน เราจะสามารถสมัครโปรนี้ได้ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 เลยนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดของเงื่อนไขในการสมัครนะครับ โดยคุณผู้ชมจะสามารถกดขอรหัสในการย้ายค่ายด้วยตนเอง ผ่านมือถือได้ง่ายๆนะครับ โดยกดดอกจัน 151 ดอกจัน ตามด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก หากไม่ติดเงื่อนไขใดๆ จากแพ็กเกจเดิมนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้รับ SMS ยืนยันในการย้ายค่ายนะครับ ต่อจากนั้นคุณผู้ชมก็นำรหัสการย้ายค่ายไปติดต่อได้ที่ ศูนย์บริการของ AIS มันทุกคนนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถนำรหัสการย้ายค่ายไปดำเนินการได้ที่ AIS Shop AIS Shop by Partner ร้านเทเลวิทและ AIS Buddy ทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะครับ และคุณผู้ชมต้องมีอายุในการใช้งานในระบบเติมเงินตั้งแต่ 31 วันขึ้นไปนะครับ จึงจะสามารถสมัครแพ็กเกจ Fixxy 300 ได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับแพ็กเกจ ais Fixxy 300 บาทต่อเดือน หากคุณผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ